เริ่มที่ราศีพิจิกกันเลย
ราศีพิจิกอ่ะ
พิจิกนะคะ คนที่ทำงานให้ระวังโดนเด้งออกจากงานนะคะ ต้องระวังให้ดีนะคะ ช่วงนี้ถูกจับผิดและระวังความผิดพลาด ระวังการเปลี่ยนแปลงนะคะ ต้องระมัดระวังเพราะว่าไพ่ระวังเกี่ยวกับการงานขึ้นมานะคะ ส่วนเจ้าของกิจการดีมากค่ะ การขยับขยายเกิดขึ้น การลงทุนเกิดขึ้น หุ้นส่วนเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็การเงินนะคะของราศีพิจิก การเงินดีมากค่ะ แล้วก็ใครที่โดนเขาเรียกว่ามีคนติดหนี้คุณจะได้หนี้คืนด้วยนะคะ ก็คือการเงินของคุณดีมาก ดียาวไปถึงเกือบกลางปีเลยนะคะ
โอ้ โหนี่ดี
แล้วก็เกี่ยวกับคนที่มีคนรักอยู่แล้วนะคะ คนที่มีคนรักอยู่แล้วช่วงนี้นะคนรักของคุณเนี่ย แอบน้อยใจแอบงอนคุณอยู่นะคะ มีอะไรให้เปิดใจคุยกันนะคะ แต่ไม่มีเกณฑ์เลิกลานะ แต่คนโสดจะมีเกณฑ์ที่จะพบคนถูกใจแล้วก็ได้แต่งงานสายฟ้าแลบเหมือนกันนะคะแล้วก็สุขภาพนะคะ
อืม
ของคนที่เกิดราศีพิจิกระวังช่วงหลังเลย ระวังช่วงหลัง ให้ระวังให้ดีนะคะ ระวังแบบพวกออฟฟิศซินโดรมอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังเลย
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็การทำบุญเสริมดวงของราศีพิจิกให้ไหว้พระแม่รัศมีเสริมดวงนะคะ เพื่อเป็นการเสริมดวงการเงินให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปดียาวๆ
อืม
ให้ไปไหว้พระแม่รัศมีใช่ไหม
เลยค่ะ ใช่ค่ะ
มีเสริมเรื่องการเงินนะ
ค่ะ
อันนั้นคือราศีพิจิกอ้าวของอาจารย์ชัญญาใครติดต่อไลน์คุณบอกก่อนเดี๋ยว
ครับผม อาจารย์ธัญญา
ค่ะ
เขาโทรมาที่รายการฉัน
ติดต่อไลน์นะคะที่ไลน์ @ajarnchanya มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ ก็มีทั้งคิวด่วนแล้วก็คิวปกติอะค่ะถ้าต้องการเร็วก็จองคิวด่วนได้นะคะ
ครับผม
แล้วก็มีสอนไพ่ด้วยค่ะ แล้วก็มีสักคิ้วเสริมโหงวเฮ้งค่ะ มีกำไรที่ใส่แล้วชีวิตมีแต่กำไรด้วยนะคะ ติดต่อไปที่ไลน์มีแอดนำหน้า ajarnchanya IG ajarnchanya ที่หน้าจอได้เลยค่ะ
ครับผม
บอกต่อไปราศีพิจิกครับ
มาพิจิกครับผม
ค่ะ ราศีพิจิกนะคะ เรื่องการงานให้คุณระวังเรื่องเอกสารสัญญาคดีความตัวบทกฎหมายจะมีการเซ็นสัญญาอะไรบางอย่างเร็วๆนี้ค่ะ จะมีเกณฑ์แบ่งจัดสรรปันส่วน หรืองานต่างๆเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างถิ่นอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ช่วงนี้เข้าหาผู้ใหญ่ได้เลยนะคะ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือค่ะ แม้บุตรหลานบริวารลูกน้องอาจจะดื้อบ้าง เรื่องการเงินมีเกณฑ์ได้มรดกตกเบิกเงินประกันเงินชดเชยคอมมิชชั่นบางอย่างค่ะ เรื่องสุขภาพในนี้บ่งบอกถึงเจ็บคอร้อนในปวดฟันปวดตามข้อต่างๆค่ะ ใครบอกว่าจะปฏิบัติธรรมบนบานศาลกล่าว หรือจะทำบุญอะไรแล้วยังทำไม่ครบอย่าลืมทำนะคะ คุณจะรู้สึกผิดอะไรบางอย่างกับคำมั่นสัญญาที่เคยพูดไว้แล้วยังทำไม่ได้ค่ะ ในนี้ใครเคยเกี่ยวข้องเรื่องแท้งอย่าลืมไปทำบุญด้วย เรื่องความรักอาจจะเหงาหรือคิดถึงเขาแล้วเหมือนกับอยู่ตัวคนเดียวค่ะ แต่ถ้ามีแฟนอยู่ทางไกลหรือต่างประเทศ ค่อนข้างที่จะมีการความรักจะกระชับขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพบอกไปแล้วเจ็บคอร้อนในปวดฟันวิธีเสริมดวงค่ะ ในนี้ให้ทำบุญโดยการใส่บาตรใส่อาหารหรือบริจาคอาหารตามบ้านพักคนชราบ้านเด็กพิการหรือโรงพยาบาลสงฆ์หรือเห็นผู้ยากไร้ทำบุญด้วยอาหารค่ะ
เอาละเดี๋ยวเหลืออีก4ราศีเดี๋ยวรีบโฆษณากันแล้วเดี๋ยวกลับมากันครับ
ครับผม